โอ้แบบ
เข้าจังหวะไม่ถูก โคตรเซ็งเลย
เอ้ยทำไมวะ
คือคิดในใจ อะไรวะ
เอ้ยลองมาจะมีเพียงเธอเราเพียงเธอไม่พอจ้ามาภาคกลาง ขอบคุณที่รัก
ลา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 
ไม่พอนั่นไม่พอเดี๋ยวได้ยินปากเข่งแล้ว มาต่อจ้า ในนี่ครับบิ๊กแรกจ้า อยากใครช่วยมาจีบมาจีบ
เปลี่ยนทั้งเพลง
เนี่ยแต่ตอนจ้าแต่แต่วีคที่สองที่สามดีขึ้นเนี่ย
อืม วีคสามดีสุดแล้ว มันเหมาะไงถ้า เลือกเพลงที่มันยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมีเสน่ห์
โอ้ยปวดฉี่
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล ชอบอ่ะครูปุ้มเวลามองเวลาดูโชว์อ่ะ
ทำไมอ่ะ
แกมองแล้วสายตาแกแบบ อินกับเพลงอ่ะเข้าใจไหม พอร้องแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย
กูมา
โอ้แบบโอ้โห
โอ้โห พี่จ๋าผมปวดฉี่ พี่ครับปวดฉี่ครับ Stand up for love ผมมีโอกาสได้ขึ้นธันเดอร์โดมดีใจมากเลยอะ